ขออัปเดตเรื่องคดีที่ดิฉันฟ้องคุณไพศาลพรหมยงค์เอาไว้นะคะ คือหลังจากที่มีการไกล่เกลี่ยกันวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่า สองสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ตัวคุณไพศาลเองก็ได้ คือมี สาม ข้อนะคะ ก็คือคุณไพศาลจ่ายค่าทนาย สามหมื่น บาท ก็คือจ่ายวันนั้นต่อหน้าศาลเลย แล้วก็ขอโทษผ่านสื่อทั้ง Facebook และ YouTube เจ็ด วัน หลังจากขอโทษแล้วก็จะมีการลบคลิปทั้งหมดที่มีการหมิ่นประมาทดิฉันทาง ทางภาพการโฆษณาอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย แต่ปรากฏว่า แต่ปรากฏว่า เอ่อ เฟซ เฟซบุ๊กของคุณไพศาลเนี่ยค่ะ โดนแฮ็ก เฟซเก่าเนี่ย ที่มีการไลฟ์สดหรือว่าการเผยแพร่เนี่ย โดนแฮ็ก แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเฟซโดนแฮ็กเนี่ย อาจจะ อาจจะลบที่ YouTube ได้ แต่ว่าประเด็นก็คือในเมื่อลบไม่ได้ทั้ง ทั้งสอง ทั้งสอง ทั้งสองแห่งก็คือทั้ง Facebook และ YouTube เนี่ย ดิฉันก็เลยไม่ ไม่ได้ไปถามเรื่อง YouTube นะคะ ก็เลยเป็นว่าวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้เนี่ย เราก็ยังคงต้องไปศาลอยู่ เพราะจริงๆ ถ้าเกิดว่าสามารถทำตามเงื่อนไขทุกข้อที่เราคุยกันตกลงกันหน้าต่อหน้าศาลได้เนี่ย ดิฉันก็แค่ไปถอนแจ้งความที่สน.บางเขน แต่เมื่อเฟซโดนแฮ็กแล้วคลิปไม่สามารถลบได้เนี่ย ก็คงจะต้องไปพบกันที่ศาลอีกครั้งหนึ่ง ก็ให้ทางศาลมีคำสั่งละกันว่าจะทำยังไง เพราะถ้าเกิดว่ายังไม่สามารถลบได้เนี่ย การตกลงตามเงื่อนไขมันก็ยังไม่สำเร็จนะคะ คลิปภาพเสียงต่างๆก็ยังอยู่ ถ้าเกิดว่ามีคำสั่งศาลเนี่ย อาจจะเป็นไปได้ไหมที่นำคำสั่งศาลไปให้ Facebook ประเทศไทย หรือว่า YouTube ลบคลิปดังกล่าวออก ซึ่งปกติมันก็ มันก็อาจจะเป็นแบบนี้ใน ในประเด็นดังกล่าว แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ให้เป็นดุลพินิจของศาลก็แล้วกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ เวลา เก้านาฬิกา ชั้น เก้า บัลลังก์ที่ เก้าศูนย์แปด นะคะ ก็ไปเจอกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ